ขอ เจริญพร ญาติโยม ทุกท่าน วันนี้ ก็เป็นวัน ขึ้น15ค่ำ เดือน10คือมันเป็นวันที่6เป็นวันพุธที่6ตุลาคมพ.ศ. 2564 ตรงกับ แรม15ค่ำเดือน10วันนี้เป็นวันสำคัญ ก็คือเป็นวันศาสตร์ เรียกว่าเป็นวันศาสตร์ไทย เราชาวพุทธ ก็ได้ถือว่าเป็น ประเพณีวัฒนธรรม ได้ทำกันสืบเนื่องมา วันศาสตร์นั้น สำหรับที่วัดสุวรรณคลอง9ลำลูกกาปทุมธานีนั้น หลวงพ่อได้จัดสาธิต ให้เยาวชนลูกหลานได้ดู ในเทศกาลวันศาสตร์ นะก็มาหลายปี <coughs> แต่วันนี้ปีนี้ ก็ได้โรคภัยไข้เจ็บ แล้วก็ไม่ต้องการให้มา ชุมนุมจำนวนมากก็เลยไม่ได้จัด ขณะที่หลวงพ่อ ออกอากาศอยู่นี้ ก็เป็นเวลา 10:25 น.อยู่ในอุโบสถ วันนี้ก็ได้ทำ หลังจากที่ได้ ถวายทำบุญให้ศีลถวายพรพระ มีบรรยายธรรมแล้ว ก็ได้ลงมาที่โบสถ์นี้มาลงอุโบสถลงพระปาฏิโมกข์ <coughs> ก็เป็นที่ ได้เสร็จ เรียบร้อยแล้ว ฉะนั้นจากวันนี้ก็จะได้พูดถึงเรื่องประเพณีวันศาสตร์ ให้ญาติโยมทั้งหลาย ได้ทราบพอย่อๆพอเป็นสังเกต ถ้าประวัติถ้าเรื่องของพูดถึงวันศาสตร์แล้วประวัติ ก็มีเรื่องมีองค์ประกอบมากมาย ก็ต้องใช้เวลา ที่จะอธิบายนั้น ยาว หลวงพ่อก็จะพูดเพียงระยะ15 นาที เอาวัฒนธรรมประเพณีของวันศาสตร์ เนื่องในวันศาสตร์วันนี้ ให้กับญาติโยมทั้งหลาย ได้ชม ได้ดูได้ฟัง ทาง YouTube ซึ่งเป็น ช่องของวัดสุวรรณ ในวันนี้ ประเพณีวันศาสตร์นั้นก็สืบเนื่องกันมาตั้งแต่ ตามที่ ประวัติที่เข้ามาในประเทศไทย ก็เริ่มมาตั้งแต่สุโขทัย จนมาถึงอยุธยา จนมาถึงรัตนโกสินทร์ จนกระทั่งมาถึงชีวิตของพ่อได้เกิดมาก็เห็น ว่าประเพณีวันศาสตร์ นั้น ได้เข้ามากับศาสนา เพราะส่วนมากประเพณีต่างๆที่เราได้จัดกัน จะเป็นวันศาสตร์ วันสงกรานต์วันตรุษเข้าภาษาออกภาษา ก็ล้วนแต่เกี่ยวข้อง กับทางพุทธศาสนา ฉะนั้นเมื่อศาสนาเข้ามา ประเพณีต่างๆก็ตามเข้ามาด้วย เช่นวันศาสตร์ ศาสตร์นั้นก็มีศาสตร์ไทยศาสตร์ฝรั่งศาสตร์จีน แต่ละประเทศแต่ละประเพณี แต่ละศาสนา เขาก็มีวัฒนธรรม มีประเพณีของเขา แต่ของประเทศของเราชาวพุทธก็วันศาสตร์ ก็คือศาสตร์ไทย ศาสตร์ไทยนั้นก็จัดกันทุกภาค แต่ลักษณะ ก็จะแตกต่างกันไป แต่ความหมายนั้นความหมายเดียวกัน ก็คือต้องการทำบุญ อุทิศให้กับบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้ว ก็คือในวันศาสตร์ วันศาสตร์นั้น กำหนดปฏิทินก็จะยึดเอา วันสิ้นเดือน10เป็นเดือนไทย สิ้นเดือน10เรียกว่าศาสตร์ไทย ก่อนจะถึงวันศาสตร์ ญาติโยมก็จะได้เตรียมกัน เรื่องอาหารหวานคาว สมัย ตั้งแต่หลวงพ่อได้เกิดมาได้เห็น ก็จะมีทำขนมจ้งขนมจีน และสิ่งที่ขนมที่ ประกอบวันศาสตร์นั้นเรียกว่าขยศาสตร์ วันขยศาสตร์นั้นหรือการทำบุญวันศาสตร์นั้นเรียกว่าทำบุญกลางปี เพราะในช่วงนี้เป็นช่วงฤดูฝน นะฤดูฝนก็เริ่มตกมาตั้งแต่ นะ เริ่มเข้าเขต ก็ในเรื่องของวันเข้าพรรษานี่แหละ ก่อนเข้าวันเข้าพรรษาก็ที่เข้าพรรษาก็เพราะเป็นฤดูฝน ที่พระพุทธเจ้าได้บัญญัติไว้ เมื่อถึงฤดูฝนญาติโยมก็ได้หว่านถั่วหว่านงาหว่านข้าวหว่านปลาลงไป ในพื้นที่พื้นนาพื้นไร่ เมื่อถึงวันสิ้นเดือน10ผลหมากรากไม้ พวกถั่วพวกงาก็เริ่มจะแก่เพื่อจะเก็บเกี่ยวได้ หรือใกล้จะเก็บเกี่ยวได้ ญาติโยมทั้งหลายก็จึงว่า ได้จัดการทำบุญ กลางปี ก็จึงได้เก็บเอาผลหมากรากไม้ พวกพืชพวกถั่วพวกงา น้ำผึ้งน้ำอ้อย ข้าวตรงข้าวตอก เอามารวมกันมาผสมกัน แล้วมากวนขึ้น เมื่อมากวนเสร็จแล้วจึงว่าเรียกว่าขยศาสตร์ ขยศาสตร์นี้ก็สืบเนื่องมาอีกอะ บางที่เขาก็เรียกว่าถ้าเราไปอินเดียเรียกว่าที่พระเจ้า ที่ทรงฉัน นั่น ที่นางสุชาดาได้นำข้าวทุปายาตมา ถวาย อาหารมื้อสุดท้ายก่อนที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสรู้องค์สัมมาสัมโพธิญาณ ในวันขึ้น15 ค่ำ เดือน 6นะเป็นมื้อสุดท้าย ก่อนที่ท่านเมื่อท่านฉันข้าวทุปายาตแล้ว ท่านก็จะ ได้ลอยถาดลงไป ที่แม่น้ำเนรัญชลา และแม่น้ำแล้วก็อธิษฐานว่าจะได้ตรัสเป็นองค์สัมมาสัมโพธิญาณในวันนี้ ก็ขอให้ถาดนั้นจงลอยทวนน้ำไป ถาดนั้นจึงลอยทวนน้ำ ก็เห็นให้ได้เห็นว่าท่านได้เศร้าวันนี้ ท่านได้จะตรัสรู้องค์สัมมาสัมโพธิญาณ ก็จึงได้ข้ามฝั่งมาอีกฝั่งหนึ่ง อยู่ที่ต้นโพ นะ ที่ต้นโพ ที่พระเจ้าตรัสรู้นั่นแหละ อันนั้น ที่เรายังเรียกกันอยู่เรียกว่า ข้าวขยศาสตร์ หรือข้าวทุปายาตที่นางสุชาดาถวาย นะที่ทุกวันนี้ ฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันศาสตร์ ญาติโยมทั้งหลายชาวพุทธ ก็ยังได้ไปตามวัดตามวา ก็ไปที่วัดนั่นแหละไปทำบุญ ก็เพื่ออุทิศ ให้กับบรรพบุรุษ ที่ล่วงลับไปแล้ว ได้ถือคติกันมาต่อเนื่องมาว่าเป็นวันศาสตร์เนี่ย นายบาลหรือ ผู้ที่ล่วงลับไปแล้วเช่นปู่ย่าตายายพ่อแม่พี่น้องญาติทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว เขาจะได้มารับส่วนบุญส่วนกุศล ในวันศาสตร์ ก็คือวันนี้ ฉะนั้นญาติโยมทั้งหลาย จึงได้ มาทำบุญกันถึงว่าอยู่ในปีนี้ ก็ โดยโรคภัยไข้เจ็บเกี่ยวกับเรื่องโควิด แต่ก็ญาติโยมก็ตอนนี้เขาทางรัฐบาลก็คลายล็อก ก็ทำให้ญาติโยมเริ่มเข้ามาวัดวันนี้ก็มากขึ้น ได้มาทำบุญกันช่วงเช้า และวันนี้หลวงพ่อก็ได้ บรรยายธรรมะ เสียงธรรมจากวัดสุวรรณ ที่อุโบสถ ซึ่งลงอุโบสถที่เป็นสถานที่ กำเนิดเกิดของพระ เป็นสถานที่ทำสังฆกรรม เป็นสถานที่ลงอุโบสถ ก็เพิ่งลงจบไปเมื่อสักครู่นี้ ฉะนั้น วันนี้ การ บรรยายธรรมตามที่กำหนดไว้ ก็คงจะหมดเวลาเกี่ยวกับเรื่องวันศาสตร์ ถ้าโยมจะฟังต่อ รายการเสียงธรรมจากวัดสุวรรณ ก็ถ้าโยมอยู่ในดูทูบแล้วก็เวลาทุ่มครึ่ง ทางสถานีวิทยุทางอากาศ 125106 มินบุรี AM และก็ 99.25 ไมตรีจิต FM เวลาทุ่มครึ่งทุกคืน ไม่มีวันหยุด โยมก็เปิดได้หลวงพ่ออยู่ที่วัดก็จัดที่วัด อยู่ที่รถก็จัดที่รถ ถ้ามีโอกาสได้เดินทางไปต่างประเทศหลวงพ่อก็จัดที่ต่างประเทศแล้วล่ะ เป็นเสียงสดๆทุกวันทุกคืน ฉะนั้นวันนี้ก็สมควรกับเวลา ก็ขออำนวยอวยพรในวันศาสตร์วันนี้ ที่ญาติโยม ได้มาทำบุญ รักษาศีล ได้มาใส่บาตร นะทั่วๆไปไม่ใช่ที่วัดสุวรรณทุกวัดก็มีการทำบุญกันชาวพุทธ ก็ถือว่าเป็นวันศาสตร์เป็นวันสำคัญวันหนึ่ง เป็นวันที่ทำบุญอุทิศ ให้กับบรรพบุรุษของเรา ฉะนั้นในสุดท้ายนี้ ก็ขออำนวยพรให้ญาติโยมทั้งหลาย ที่ได้มาทำบุญหรือที่ได้ดู YouTube หรือได้ดู ได้ฟังเสียงธรรมจากวัดสุวรรณ ก็จงมีความสุขมีความเจริญ มีความก้าวหน้า ด้วยกิจการงานหน้าที่ และขอจตุพรทั้งสี่ประการคืออายุวรรณะ สุขภระ จง สำเร็จกับโยมทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร